สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องบรรดาผีของฮอกวอตส์ ในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้น ผีจะโปร่งแสง และเป็นเสมือนร่างพิมพ์สามมิติของพ่อมดแม่มดที่ตายแล้ว แต่ยังปรารถนาที่จะอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไป พวกที่เลือกอยู่ส่วนใหญ่คือพวกที่ยังสะสางธุระที่ติดค้างอยู่ไม่เสร็จ และอยู่ในรูปแบบนั้นเพราะความกลัว ความผิดหวัง ความเสียใจ ซึ่งปรากฏชัดในรูปแบบของความผูกพัน ต่อโลกแห่งวัตถุของผู้ที่ปฏิเสธจะเดินทางไปยังอีกมิติหนึ่ง บ้านทั้งสี่ของฮอกวอตส์ แต่ละบ้านจะมีผีประจำบ้านของตัวเอง บ้านสลิธีรินคือบารอนเลือด บ้านเรเวนคลอคือสุภาพสตรีสีเทา บ้านฮัฟเฟิลพัฟคือบาทหลวงอ้วน และบ้านกริฟฟินดอร์คือเซอร์นิโคลัสหัวเกือบขาด และยังมีผีอีกตนที่น่าจดจำของฮอกวอตส์ ก็คือเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ ผู้ที่สิงอยู่ในห้องน้ำหญิงที่ไม่มีคนเข้า ต่อมาเราก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของบรรดาผีของฮอกวอตส์กันค่ะ มาเริ่มกันที่เซอร์นิโคลัส เดอมิมซี่ พอพิงตัน หรือที่เรารู้จักกันในฐานะนิกหัวเกือบขาด ผีประจำบ้านกริฟฟินดอร์ โดยนิกหัวเกือบขาด เกิดในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ในครอบครัวชั้นสูง เขาเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ โดยได้รับการคัดสรรเข้าบ้านกริฟฟินดอร์ โดยสาเหตุการตายของเขาคือ วันหนึ่งขณะที่เซอร์นิโคลัสเดินทอดน่องไปยังศาลเฮนรี่ที่เจ็ด ด้วยความเบาปัญญา เขาจึงคิดจะช่วยเสริมความงามให้แก่เลดี้กิฟต์ หญิงที่มีหน้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแผ่นดิน ด้วยเวทมนต์ของเขา เขาตั้งใจจะเสกให้ฟันเกของเธอสวยงามขึ้น แต่หญิงเคราะห์ร้ายคนนั้นกลับมีงางอกออกมาแทน เป็นเหตุให้เซอร์นิโคลัสถูกยึดไม้กายสิทธิ์ และถูกประหารชีวิตด้วยการไม่ชำนาญ โดยปราศจากการไต่สวนพิพากษา เขาถูกบั่นคอถึง สี่สิบห้า ครั้ง ด้วยขวานทื่อๆ ทำให้หัวของเขาถูกห้อยติดด้วยหนังและเนื้อเยื่อชิ้นเล็กๆเพียงเส้นเดียว ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หลังการเสียชีวิตของเซอร์นิโคลัส เขาก็กลับมาเป็นผีอยู่ที่ฮอกวอตส์ เพราะเขายังกลัวความตาย เราเห็นเขาในร่างสีเงินจางๆ ที่มีหมวกประดับขนนกไว้หรูหรา ในชุดที่มีแผงคอเสื้อลูกไม้ นิกยังเป็นหนึ่งในสมัชชาผีของฮอกวอตส์ ร่วมกับผีตนอื่นอย่างบารอนเลือดและบาทหลวงอ้วน โดยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นิกหัวเกือบขาดฉลองครบรอบในงานเลี้ยงวันตายปีที่ ห้าร้อย ซึ่งแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ได้รับคำเชิญให้มาร่วมงานนี้ด้วย ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะช่วยสนับสนุนให้เขาได้เข้าร่วมกลุ่มนักล่าหัวขาดของเซอร์เพดริก เดเรนีพอลมอร์ ซึ่งเขาขอร้องให้แฮร์รี่และเพื่อนๆ ช่วยยืนยันกับกลุ่มนักล่าหัวขาดว่านิกเป็นผีที่น่าสยดสยองขนาดไหน แม้ความจริงจะไม่ใช่ก็ตาม และเย็นวันหนึ่งหลังการเสียชีวิตของซีเรียส แฮร์รี่ออกตามหาผีในฮอกวอตส์แล้วเจอกับนิก เขาถามหาเหตุผลว่าทำไมซีเรียสถึงไม่กลับมาเป็นผี นิกจึงอธิบายให้ฟังว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นผีกลับมาได้ หมายความว่ายังไงครับ แฮร์รี่ถาม มีแต่พ่อมด อ๋อ ถ้างั้นก็โอเคเลย คนที่ผมถามถึงเขาเป็นพ่อมด เพราะฉะนั้นเขาต้องกลับมาได้ใช่ไหม นิกหันมาจากหน้าต่างและมองแฮร์รี่ด้วยสายตาละห้อย เขาไม่กลับมาแล้ว แต่คุณกลับมานี่ แฮร์รี่พูดอย่างโกรธๆ คุณกลับมา คุณก็ตายไปแล้ว และคุณไม่ได้หายไปเลย นิกกล่าว พ่อมดอาจทิ้งรอยประทับของตัวเองไว้บนโลกใบนี้ได้ เพื่อจะได้เดินเป็นเงาราวๆไปตามสถานที่ที่เคยไปเมื่อครั้งยังมีชีวิต นิกพูดอย่างเศร้าสร้อย แต่มีพ่อมดน้อยคนนักที่จะเลือกเส้นทางนี้ เขาจะไปต่อ ฉันกลัวความตาย นิกพูดเสียงแผ่ว ฉันเลือกที่จะอยู่ต่อ บางทีฉันก็สงสัยว่าควรอยู่หรือเปล่า คือถ้าไม่ก็ต้องเป็น ที่นั่น อันที่จริงฉันไม่ได้อยากอยู่ทั้งที่นี่ทั้งที่นั่น เขาหัวเราะเศร้าๆนิดหนึ่ง ฉันไม่รู้อะไรเลยเรื่องความลับของความตาย แฮร์รี่ เพราะฉันเลือกชีวิตจำลองที่เลือนลางนี้แทน ฉันเชื่อว่าพ่อมดผู้มีความรู้ศึกษาเรื่องนี้กันที่กองปริศนา ต่อมาบาทหลวงอ้วน เป็นผีประจำบ้านฮัฟเฟิลพัฟของฮอกวอตส์ เขาเป็นผีเจ้าเนื้อสวมชุดคลุมนักบวช และเป็นผีที่เป็นมิตร เขายินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนที่สิ้นหวังหรือประสบปัญหา บาทหลวงอ้วนเกิดในปลายศตวรรษที่สิบ เขาเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์โดยได้รับคัดสรรเข้าบ้านฮัฟเฟิลพัฟ แต่หลังจากจบการศึกษา เขาก็อุทิศตัวเป็นนักบวชให้กับคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิก บาทหลวงอ้วนถูกฆาตกรรม เพราะบาทหลวงแก่ๆเริ่มสงสัยเรื่องความสามารถในการรักษาโรคฝีดาษด้วยการกระทุ้งชาวไร่ชาวนาด้วยไม้เท้า และกิจวัตรที่ไม่เหมาะสมของเขา ในการดึงเอากระต่ายออกจากถ้วยศีลมหาสนิท แม้ปกติจะเป็นคนอ่อนโยน แต่บาทหลวงอ้วนยังคงไม่พอใจในความจริงที่ว่าเขาไม่เคยได้เป็นพระคาร์ดินัล หลังการเสียชีวิต บาทหลวงอ้วนก็เลือกที่จะกลับมาเป็นผี และอยู่ที่ฮอกวอตส์ในฐานะผีประจำบ้านฮัฟเฟิลพัฟ ต่อมาเป็นผีประจำบ้านซิลิเทลีน บารอนเลือดเกิดในครอบครัวชั้นสูง ช่วงปลายศตวรรษที่สิบ เขาเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์โดยได้รับการคัดสรรเข้าบ้านซิลิเทลีน เขาตกหลุมรักเฮเลนา เรเวนคลอ ลูกสาวคนเดียวของโรเวนา เรเวนคลอ หนึ่งในผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์ แต่เธอไม่ได้ตกหลุมรักเขากลับ ราวศตวรรษที่สิบเอ็ด ขณะที่โรเวนา เรเวนคลอ หนึ่งในผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์กำลังป่วยหนัก เนื่องจากความเศร้าเสียใจที่ลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอหนีไป เธอจึงขอให้บารอนตามหาและพาลูกสาวที่เกลียดเธอกลับมาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย บารอนออกตามหาเธอจนพบเธอในป่าแอลเบเนีย แต่เฮเลนาปฏิเสธที่จะกลับมาหาแม่ รวมถึงปฏิเสธความรักที่บารอนมีต่อเธอด้วย บารอนที่เจ็บปวดสาหัส บันดาลโทสะใช้มีดแทงเข้าที่อกของเธอจนเสียชีวิต และฆ่าตัวตายตามหลังจากนั้นด้วยอาวุธเดียวกับที่สังหารเธอ บารอนเลือด ใช่แล้ว เมื่อรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เขาก็สำนึกผิด เขาใช้อาวุธปลิดชีวิตฉันฆ่าตัวตาย แม้เวลาจะผ่านไปหลายต่อหลายศตวรรษแล้ว เขาก็ยังคงสวมโซ่เพื่อแสดงความสำนึกผิด ซึ่งก็นับว่าสมควรแล้ว เฮเลนา เรเวนคลอกล่าว ต่อมา เฮเลนา เรเวนคลอ หรือที่รู้จักกันในนามของสุภาพสตรีสีเทา เกิดในตระกูลเรเวนคลอ เธอเป็นผู้หญิงที่มีผมยาวและสง่างาม เธอเป็นลูกสาวของโรเวนา เรเวนคลอ การเป็นผีประจำบ้านเรเวนคลอ อนุมานได้ว่าเธอได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ในสังกัดบ้านเรเวนคลอเหมือนกับแม่ของเธอ ตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ เฮเลนาขโมยรัดเกล้าไปจากแม่ของเธอ เพื่อความหวังที่จะเหนือกว่าแม่ของตนเอง เธอเสียชีวิตด้วยมือของบารอนเลือด หลังจากที่พยายามอย่างยิ่งที่จะพาเธอกลับไปหาแม่ที่ป่วยใกล้ตาย จนเกิดการบันดาลโทสะฆ่าเธอในที่สุด ปัจจุบันเธอยังเป็นผีประจำบ้านเรเวนคลออยู่ที่ฮอกวอตส์ แม้ส่วนใหญ่แล้วเฮเลนา เรเวนคลอ จะเป็นผีที่ขึ้นชื่อว่าไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลย แต่สำหรับเด็กบ้านเรเวนคลอ เธอยินดีอย่างยิ่งที่จะให้ข้อมูล หรือช่วยเหลือเวลาที่หลงทางหรือทำอะไรหายไป ต้องยอมรับว่าเธอนั้นก็เป็นคนขี้อิจฉาด้วย ถึงขนาดขโมยรัดเกล้าเรเวนคลอ ซึ่งเป็นของมารดาของเธอ เพียงเพื่อต้องการให้ตัวเองเหนือกว่ามารดา และเป็นคนที่มีความสำคัญเทียบเท่า ก่อนเที่ยงคืนของวันที่ สอง พฤษภาคม แฮร์รี่ พอตเตอร์ได้ออกตามหาสุภาพสตรีสีเทา เพื่อถามหาข้อมูลที่ซ่อนของรัดเกล้าของเรเวนคลอ และใช้เวลาอยู่นานกว่าเธอจะบอกเล่าเรื่องรัดเกล้าของโรเวน่า เรเวนคลอให้เขาฟัง ในที่สุดเขาก็ได้ข้อมูลแน่นอนว่ารัดเกล้าซ่อนอยู่ที่ป่าแอลเบเนีย ซึ่งทอม ริดเดิลได้นำกลับมาซ่อนอยู่ในห้องต้องประสงค์ที่ฮอกวอตส์ และหามันเจอในที่สุด ต่อมาก็เป็นผีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในฮอกวอตส์ ก็คือ เมอร์เทิล อลิซาเบธ วอร์เรน หรือเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ ได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ โดยได้รับการคัดสรรเข้าบ้านเรเวนคลอ ตลอดเวลาที่เธอใช้ชีวิตอยู่ที่ฮอกวอตส์ ไม่ค่อยมีคนคิดถึงหรือสนใจเธอนัก เธอเคยตัดพ้อหลังความตาย ว่าตอนที่เธอเสียชีวิตต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะมีคนมาพบศพ เมอร์เทิลเสียชีวิตที่ห้องน้ำหญิงชั้นสอง ซึ่งภายหลังรู้จักกันในชื่อห้องน้ำของเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ ด้วยฝีมือของทายาทแห่งสลิธีรินอย่างวอลเดอมอร์ หรือทอม มอร์วโล ริดเดิล ที่ปล่อยบาซิลิสออกมาจากห้องแห่งความลับเป็นครั้งแรก และเธอโชคร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นสองวันนั้น เพราะโดนโอลิฟ ฮอร์นบี้ล้อเลียนเธอเรื่องแว่น เธอจึงตกใจที่มีผู้ชายเข้ามาในห้องน้ำหญิง แต่แทนที่จะเจอเด็กชาย เธอดันสบสายตาเข้ากับงูยักษ์ และเสียชีวิตทันทีที่เห็น หลังจากที่เธอเสียชีวิตและกลายเป็นผี เธอก็เริ่มต้นเล่นงานเอาคืนโอลิฟ ฮอร์นบี้ เพื่อนสาวที่ล้อเลียนเธอเรื่องแว่น จนทำให้เธอต้องมาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำหญิงและถึงแก่ความตาย แม้เธอจะใช้เวลาหลังความตายส่วนใหญ่อยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นสอง ที่มีป้ายแผ่นใหญ่เขียนว่าชำรุด แต่เมอร์เทิลก็ไปห้องน้ำอื่นๆของฮอกวอตส์ได้ ทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำพรีเฟ็คด้วย และบางครั้งเธอก็เชิญตัวเองหรือเชิญนักเรียนกดชักโครกออกไปใต้ทะเลสาบเป็นครั้งคราวด้วย การพุ่งหัวทิ่มลงไปในชักโครกและนอนพักตรงคอหานด้านล่างของโถส้วม เป็นสิ่งบันเทิงใจสำหรับเมอร์เทิล เมอร์เทิลดูจะมีความสามารถในการไปสถานที่อื่นนอกจากฮอกวอตส์ได้ อย่างเช่นการที่เธอไปหลอกหลอนโอลิฟ ฮอร์นบี้ในงานแต่งของน้องชายเธอ กระทั่งฮอร์นบี้ขอให้กระทรวงเวทมนต์ออกคำสั่งห้ามเธอตามราวีอีก เธอเลยกลับมาประจำอยู่ที่ฮอกวอตส์ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องบรรดาผีๆในฮอกวอตส์ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ